แม่นที่บ่มีวันนี้เนี่ย
สวัสสวัสดีค่ะ สบายดี
บายดี
อยู่กับลูกชายค่ะ ชื่อชื่ออะไรน้องชื่ออะไรคะ
อาตงอนันดา
อาตงอนันดา
ซื้อ
อนันด
อนั
เป็นสีอาตงอนันดา
า
อนันดาอนันอนันดากี่ขวบแล้วคะ
มองกล้องนี่ลูก
หกขวบลูก
กี่ขวบ
ครอบครัว
ขอบขวบอยู่อนุบาลอนุบาลอะไร
อนุบาลสาม
อนุบาลสาม
อนุบาลสามโอ้เรียนหนังสือเก่งแน่เลยเนี่ย เนาะหนูเรียนเก่งไหม
กิน
เรียนเก่ง
ธรรมดา
อ่าธรรมดาเหรอเดี๋ยวไปกินแหนมเนืองรู้รู้จักไหมแหนมเนือง
รู้จักแหนมเนือง
อร่อยไหมแหนมเนือง
อร่อย
อนันดาชอบกินอะไร
มันมากเลย
มันมากไม่มากเลย
มัน
แหนมเนือง
ทานผักได้เหรอ
แหนมเนืองกินหมูไหมหมู
อ๋อ
กินนะ
กินหมู
เอาข้าวปุ้นใส่อย่างเดียว
อืมข้าวปุ้นข้าวปุ้นนี่คืออะไรอ๋อ
อืมข้าวปุ้นคือขนมจีน
ขนมจีน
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 ข้าวเหนียวล่ะ ข้าวเหนียวเขาเรียกว่าอะไรข้าวเหนียวอ๋อข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวจีข้าวข้าว
เดียว
ข้าวเหนียว
เหนียว
อันนี้
ข้าวเหนียวอนันดากินข้าวเหนียวไหม
ด้วย
อะไรนะ อร่อยข้าวเหนียวอร่อย
ก็อร่อย
อร่อย
อร่อยดี
กูไอแพ็คเหรอ
อะไรนะ
อืม
มาเที่ยวกับอัน พี่ประมาณนั้นว่าลูกก็มาไม่บันมาแม่มาเที่ยวกับพี่มีนา
มาที่ มาเรียกกับพี่นา
พี่มีนา
พี่มีนา
พี่นา
ค่ะ